อาทิตย์นี้นะครับผมก็อยู่ในบรรยากาศที่มันพิเศษจริงๆเลยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับผมมีของที่พิเศษสุดๆออกมาฮะหลังจากที่เราเคยปล่อย Pronto Loader ไปนะฮะก็มีเสียงเรียกร้องกลับมาครับว่าให้เราอยากทำมี sneaker รุ่นต่อไปนะฮะและครั้งนี้นะฮะมันก็ได้คลอดออกมาแล้วนะฮะกับภายใต้ Underbrand Union Wear นะฮะ by Pronto นะฮะ Naval Trainer Vulcanized Rubber นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองไป unbox กันก่อนนะฮะก่อนอื่นเรามาดูกล่องกันก่อนเลยนะครับนี่กล่องก็จะดู เรียบเรียบหรูนะฮะโลโก้เป็น Union Wear นะครับ ยู ดับเบิลยู ติดปีกด้วยนะครับ by Pronto นะครับแล้วก็เป็นชื่อรุ่นนะครับด้านข้างก็จะบอกนะครับชื่ออะไรนะฮะอันนี้ Naval Trainer High Top นะครับ เก้า ยู เอส ยี่สิบเจ็ด เซนนะครับ Color ตัวนี้จะเป็น Indigo เอช บี ที นั่นเองเปิดออกมาก็จะเจอเลย นะฮะเป็นรองเท้าฮะ แล้วภายในนะฮะก็จะมีนี่ด้วยเป็นถุงนะครับเอาไว้ใส่รองเท้านั่นเองเวลาเราพกไปไหนนะครับ ช่วงเวลาที่โลกนะครับยังไม่พบพานกับความสงบสุขภายใต้สงครามเนี่ยเราได้แรงบันดาลใจมาจากคนธรรมดานะครับที่มีความกล้าหาญอาสารับใช้ชาตินะครับโดยสมัครเข้าเป็นกองกำลังพลในกองทัพเรือนั่นเองนะครับหรือว่าเนวี่นั่นเองก่อนจะออกสู่สนามเนี่ยทหารใหม่เนี่ยทุกคนต้องได้รับการฝึกนั่นเองนะครับและจะได้รับอุปกรณ์เครื่องแบบจากกองทัพรวมถึงรองเท้านะฮะที่เป็นอุปกรณ์อีกหนึ่งชิ้นเลยที่สำคัญที่จะต้องใส่ในการฝึกนะครับเป็น Canvas Trainer นั่นเองนะครับและนี่ก็เป็นต้นแบบให้กับรองเท้าของเรานะฮะและแน่นอนครับรองเท้าจะต้องมีความแข็งแกร่งทนทานนะครับพร้อมสำหรับในการฝึกสุดทรหดเลยนะฮะรวมถึงยึดเกาะให้ได้ทั่วทุกพื้นผิวเลยนั่นเองนะฮะไม่ว่าจะเป็นผิวทรายพื้นดินนะฮะหรือว่าลุยน้ำนั่นเองครับผมอันนี้ก็คือประวัติคร่าวๆนะครับของรองเท้าเรานะครับแล้วตอนนี้เราลองมาดูรายละเอียดของมันดีกว่าครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับอย่างตัวนี้เนี่ยจะเป็น Indigo เอช บี ที นะฮะก็คือ Indigo Herringbone เลยนะครับผ้านะฮะผ้าในในบางชิ้นส่วนเนี่ยเราจะนำเข้ามาจากเมืองอิบาระนะครับโอกายาม่านั่นเองนะครับเป็นผ้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะฮะในบางชิ้นส่วนนะครับแล้วตรงนี้นะฮะจะเรียกว่า toe bumper นะครับที่เป็นหัวกันชนอย่างเงี้ยจะได้แรงบันดาลใจมาจากแบบของรองเท้าฝึกนะฮะของทหารรัสเซียในช่วงยุค ห้าสิบ นั่นเองครับรายละเอียดของเราเนี่ยก็คือมีปั๊มลายนะฮะให้มันมีความแตกต่างกันเลยนะฮะถ้าเกิดเราสังเกตดูนะครับตรงหัวนะฮะตรงส่วนนี้นะฮะ พวกนี้จะเป็น vulcanize นะครับก็คือ มีการลงกาวเสร็จแล้วเอาเข้าเครื่องอบต่อนะครับด้านหลังนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าไส้ตะเกียงนะฮะไส้ตะเกียงอันนี้เป็นผ้าริบที่เราทอขึ้นมาเป็นผ้าริมในตัวเลยนะครับพร้อมกับการสกรีนโลโก้ตรงส้นด้วยนะครับขอบยางนะครับมีการทาเคลือบนะครับเพื่อป้องกันการเปิดแล้วก็เช็ดได้ง่ายด้วยนะครับผมตาไก่นะฮะรวมถึงรูระบายเนี่ยจะทำมาจากทองเหลืองนะครับที่เราทำให้เป็นสีนิกเกิลนะฮะหรือว่าสีเงินด้านนั่นเอง อันนี้อ่านว่า Indigo Dye นะครับ เอช บี ที นะฮะ Vulcanized Rubber นั่นเอง เชือกนะครับจะทอเป็นความกว้างของเส้นเท่ากับ ห้า มิลเป็นสไตล์โบราณเลยนั่นเองนะครับ ความยาวเนี่ยสามารถที่จะม้วนรอบได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ร้อยไปถึงรูบนสุดจะม้วนรอบได้นะครับ รูตาไก่นะครับจะมีทั้งหมดอยู่ เก้า รูนะครับโอ้โหเรียกว่าระยะความห่างหรืออะไรอย่างเงี้ยทำออกมาได้ดูดีเลยนะครับ พื้นรอง soft ด้านในจะเป็นโฟมนะครับสกรีนโลโก้ Union Wear นะครับ เรียกว่าสกรีนหลายจุดเลยคู่นี้นะสกรีนทั้งพื้นนะครับ ตรงลิ้นนะครับ หรือว่าการบอกไซส์ด้านข้างนะครับ แต่ส่วนที่มันดูเด่นเลยสำหรับรองเท้าคู่นี้ทุกคนอาจจะยังไม่ทราบครับมันคือตรงนี้ครับ พื้นนั่นเอง พื้นเป็นสีส้มเลยนะครับ เป็นสีเหมือนเขาเรียกว่าสีสัญญาณของทหารนั่นเองเอาไว้ส่งสัญญาณนะครับ ให้เห็นว่าเราอยู่ที่นี่นะครับรองเท้ารุ่นนี้จะเป็นการรวบรวมสิ่งที่ทางแบรนด์ชอบนะฮะก็คือ military นั่นเองนะครับ นอกจากนั้นนะฮะยังมีการปั๊มโลโก้ตรงพื้นด้วยนะครับว่า Union Wear นะฮะ by PRONTO นะฮะและที่สำคัญเลยนะครับ สิ่งที่มันขาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับรองเท้านะครับ ก็คือเรื่องของ last หรือว่าหุ่นของรองเท้านั่นเองนะครับ หุ่นของรองเท้ารุ่นนี้นะครับทำออกมาให้มันค่อนข้างกว้างนะครับ เหมาะสมกับสรีระเท้าของคนไทยนะครับ แต่เพื่อนๆสังเกตดูครับว่า มันยังดูเรียวเล็กอยู่นะครับ เวลาใส่ออกมา on feet เนี่ยมันจะดูเรียวมากนะฮะ มันจะไม่ได้ดูบานนะฮะ แต่ว่าข้างในเนี่ยใส่สบายเลยโออาเลยฮะ เรานอกจากมี high แล้วก็มี low ด้วย ก็จะมีรองเท้านะครับ แล้วก็มีถุงให้อีก เช่นเคย รายละเอียดของคู่ low ก็ไม่ได้มีความแตกต่างอะไรจากคู่ high มากเลยนะครับ มีสกรีนนะครับว่าชื่อรุ่นนะครับ Naval Trainer นะครับ Ibara Okayama Mill ด้วย Vulcanized Rubber นะครับนี่ความยืดหยุ่นดีมากครับ คือสีที่เรามาเลือกใช้ทั้งหมดเนี่ยห้าสีเนี้ยไม่ว่าจะเป็น Indigo Khaki Olive Black หรือว่า Natural เนี่ยจะเป็นสีที่หลาย ๆ คนรู้อยู่แล้วว่ามันสามารถเอามา mix and match แต่งตัวได้ง่ายนะครับ สี Indigo นะครับจะมีความแตกต่างกับทั้ง สี่ สีที่เหลือนะครับอยู่ตรงที่ว่าสี Indigo เนี่ยเส้นนี้นะครับเส้นตรงด้านบนเนี่ยจะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนอีก สี่ สีไม่ว่าจะเป็นสี Olive สี Black สี Khaki สี Natural เนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ
และสำหรับตัว Indigo นะครับ มันสามารถ fade หรือว่า aging ได้นะฮะ ดังนั้นเวลาใส่ควรระมัดระวังนิดนึงครับ
แล้วผ้า herringbone เนี่ยที่เรามาเลือกใช้เนี่ยเนื่องจากมันเข้ากับเสื้อผ้าในยุคเดียวกันกับที่เป็น inspiration ให้กับรองเท้านะครับก็คือยุค สี่สิบถึงห้าสิบเนี่ยเป็นเครื่องแบบยูนิฟอร์มของทหารนะครับที่ใช้กันบ่อยนะครับเป็นผ้าที่ไม่ได้มีความหนาหรือมีความบางมากนะครับแล้วถ้าเกิดเราลองดูเนี่ยด้านนอกเนี่ยเป็นเขียวใช่ไหมครับแต่ด้านในเนี่ย soft เราก็เป็น herringbone เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นสีธรรมชาติด้วยคือง่ายเราใช้ herringbone ทั้งด้านนอกด้านในทั้งตัวซับในด้วยนะครับเรียกว่ารายละเอียด detail แน่นจริงๆนะครับใครนะครับที่ชอบรองเท้าอย่างนี้นะครับ มากลับมาแล้วนะฮะกับรองเท้า Pronto นะครับครั้งนี้นะครับ Naval Trainer Shoe นะครับ และนี่นะฮะก็คือสีทั้งหมดสำหรับคอลเลกชันนี้นะฮะก็อย่างที่เราเห็นกันเลยครับก็คือมี Indigo นะครับ Indigo เนี่ยตัวสัญลักษณ์ของเขาก็คือขอบนะครับขอบจะเป็นสีน้ำเงินนะฮะแล้วก็สี Natural นะครับสี Black นะครับ Olive Khaki อย่างที่เราเห็นนะว่าสีทั้งหมดเนี้ยจะเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะเอามา mix and match กับเสื้อผ้าได้ง่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นกางเกงแบบไหนก็ใส่ได้นะครับใส่แต่งตัวออกมาได้ง่ายมากเลยนะครับสีเหล่านี้นะครับมาในราคา สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับไม่ว่าจะเป็นคู่ High หรือว่าคู่ Low นะครับมาในราคาเดียวนะครับ สามพันสองร้อยเก้าสิบ บาท Member ลด สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเหลือ สองพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด บาทเท่านั้นเองนะครับผม
และนอกจากนั้นนะครับเราก็ทำเชือกออกมาอีก ห้า สีนะฮะให้ลูกค้าเอาไป mix and match กับรองเท้าของคุณได้เลยนะครับ และพิเศษสำหรับโปรโมชั่นในเดือนแรกนี้นะครับ ใครที่ซื้อรองเท้านะครับ เราแถมเชือกให้เลยนะฮะหนึ่งคู่
เรียกว่าใครชอบสีไหนนะครับต้องรีบเข้าไปจับจองกันเลยนะครับแล้วพบกันใหม่ตอนต่อไปครับสวัสดีครับ